สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปัจจุบันมีสินค้าเกษตรหลายรายการนะคะที่ได้รับตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลผลิตนะคะทำให้แม้ว่าจะไม่ได้เดินทางไปถึงแหล่งผลิตด้วยตัวเองเป็นการสั่งซื้อออนไลน์ก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับประทานสินค้าที่มีคุณภาพเกรดพรีเมียมรสชาติดีอย่างแน่นอนค่ะทุเรียนป่าละอูขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI นะคะแล้วก็กำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้เลยนะคะใครที่ชื่นชอบทุเรียนต้องมาลองเลยค่ะ
เที่ยวฟินๆกับถิ่น GI วันนี้นะคะ ไปกันที่แหล่งผลิตทุเรียนป่าละอูค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเกษตรกรที่นี่นะคะเขาปลูกไว้หลายพันเลย แต่ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ก็คือทุเรียนหมอนทอง และตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงกำลังติดดอกออกผล ตามวงรอบของฤดูการผลิต ราวๆเดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคมผลผลิตก็จะออกสู่ตลาดกันแล้วค่ะ ส่วนตลาดออนไลน์นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางที่เกษตรกรยุคใหม่เปิดให้ลูกค้าเข้ามาจองผลผลิตกันมากขึ้น ถ้าหากว่าใครอยากจะชิมรสชาติความอร่อยของทุเรียนป่าละอูว่าเป็นยังไง ชมรายการจบแล้วแนะนำให้รีบเข้าไปสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ ปัจจุบันชื่อเสียงของทุเรียนป่าละอูเป็นที่รู้จักอย่างดี ติดอกติดใจทั้งผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ที่สำคัญนะคะ ก็ยังเป็นสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่เมื่อปี 2554 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายการันตีผลผลิตที่มีแหล่งเพาะปลูกเฉพาะในพื้นที่ 11 หมู่บ้าน ของตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ปลูกที่ป่าละอูเนี่ยมันเป็นจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ เน้นในเรื่องในมาตรฐานการเก็บเนี่ยว่าให้อย่างน้อยก็ตัดแก่นะไม่อย่าตัดอ่อนนะตัดอ่อนมัน ถ้าตัดอ่อนทุเรียนที่ไหนก็จะไม่อร่อยถ้าตัดแก่เนี่ยมันก็จะอร่อยนะครับ แล้วก็แต่ทุเรียนหมอนทองเนี่ยก็ของป่าละอูเนี่ยเขาก็จะมีทุเรียนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ แต่ติดตามเขาว่าเป็นป่าละอูเนี่ยก็ ยังไม่ทันออกจากป่าละอูบางทีก็ไม่มีที่จะมาขายข้างนอกนะครับ
แนวโน้มแต่ละแปลงอากาศดีแล้ว ออกดอกดีนะ แต่ทีนี้ว่ามันต้องอยู่ในช่วงนี้ ช่วงนี้ว่าถ้าสภาพอากาศเหมาะสมไม่เจอฝนใหญ่ๆอะไรนี้คาดว่า ผลผลิตน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของสุดยอดทุเรียนไทยนะคะ จะต้องหาโอกาสมาลองชิมทุเรียนป่าละอูคุณภาพดีเกรดพรีเมียมกันสักครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเจ้าของสวนรายนี้รับรองว่าจะต้องหลงไหลติดใจในรสชาติของเนื้อทุเรียนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ไม่เหมือนกับทุเรียนหมอนทองจากแหล่งผลิตอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ
วิธีเช็คทุเรียนแก่ไม่แก่นะฟังเสียงนะ มันจะดังปกปก
ก็เป็นปัจจัยก็อากาศนะครับแล้วก็ที่สูงนะครับบางวันก็จะร้อน มันก็จะทำให้ออกดอกทั้งปีเลยนะครับออกดอกอยู่เรื่อยครับ ของผมจะทำ3รุ่นทุกปีครับ เพราะว่าถ้าเป็นปีเดียวมันจะขายไม่ทันมันเยอะ ครับมีมิถุนาแล้วก็กรกฎาสิงหา มี3เดือนนี้ครับที่ว่าเป็นชุดปี ตอนแรกเราก็ดูแลเขาใส่ปุ๋ยชีวภาพมาเติมธาตุอาหารให้เขาครบหน่อยเพราะว่าปีนึงเขาก็ ผลผลิตเขาออกมาเยอะต้นมันออกดอกทั้งปีนะครับ แล้วก็ ธาตุอาหารก็จะหมดไปแล้วก็ต้องใช้ธาตุอาหารเติมลงไปครับ ก็เป็นดอกเริ่มออกดอกเป็นหัวกำไลเป็นดอกเล็กก่อนจะบานก็ประมาณเดือนนะครับเราเริ่มเดือนเขาก็จะบานประมาณนี้ครับ จากหลังจากนี้ไปก็ประมาณอีก4 เดือนนะครับ4 เดือนอีก120 วันจะตัดได้เริ่มตัดได้ อ๋อนั้นเริ่มบานครับเป็นชุดที่2ชุดที่2นี่เป็นเริ่มบาน แต่ช่วงนี้เขายังช่วงนี้มันบานประมาณ5 โมง 6 โมงเนี่ยยังปัดไม่ได้ครับ จะเริ่มปัดได้2 ทุ่มมันน้ำเนี่ย น้ำเชื้อมันจะเริ่มส่งมาประมาณทุ่มอากาศเย็นๆนะครับจะเริ่มส่ง มีน้ำเชื้อออกมา แล้วก็ใช้ดอก เนี้ยปัดเขี่ยครับเขี่ยให้ติดกันถึงจะติดดีถ้าติดดีมันก็จะเป็นหางแย้แบบนี้ครับที่เป็นพั่วพั่วอะไรก็เป็นกลางวันนี่มัน เรียกน้ำเชื้อยังไม่ออกมาครับ น้ำเชื้อจะไม่มี คือการผสมต้องใช้ช่วงกลางคืนครับ มันจะเป็นน้ำเหนียวๆครับน้ำเหนียวๆออกมาเป็นน้ำหวานเลยครับเป็นน้ำหวาน ถ้าปัดดอกมันก็ ภูจะกลมครับ แล้วเขาจะผสมเองมันจะน้อยมากแมลง นี่เราช่วยมันก็ดีหน่อยมันก็ติดดี ถ้าเราใช้แมลงก็ได้มันไม่ว่า บางทีแมลงมามันติด ไม่ห้าภูเต็มมันจะได้3 ภู 2 ภูเกมตัวเราก็เหมือนปกติแล้วครับเราก็พวกนี้มันปลอดสารอยู่แล้วเราก็การดูแลในสวนนะครับเราต้องให้สะอาดหน่อยเราจะไม่ใช้สารเคมี ครับเพราะว่าเราจะ ดูแลที่ว่า ให้ปลอดสารอะไรแบบนี้ครับ
ป่าละอูนี่สมัยปลูกมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ย เขาจะปลูกมาแบบธรรมชาติ แต่ทีนี้ถ้าเราเข้าใจบริบทของที่ว่าทุเรียนตรงนี้เราก็พยายามรักษา แบบคุณภาพเดิมๆเพื่อให้คุณภาพเนื้อทุเรียนเนี่ยมัน สมกับคำที่ว่าเป็นทุเรียน GI ซึ่งเนื้อทุเรียนนี่มันจะไม่เหมือนทุเรียนที่อื่น มันมีคุณภาพคือว่าเนื้อจะละเอียด ทุเรียนจะหวานมันกลมกล่อม เกรดทุเรียนของทุเรียนป่าละอู เมื่อ2 ปีก่อนคือว่าผมขายทุเรียนนี่แหละ เป็นวัยรุ่นของ ชุมพรอ่ะ เขาอยากลองว่าทุเรียนป่าละอูเป็นยังไง ทำไมมันถึงขายแพงและมีชื่อเสียง พอเขาก็ชิมเข้าปากก็บอกโอ้โห หมอนทองที่ไม่เหมือนหมอนทอง อาจจะเป็นพื้นที่แล้วก็การบริหารจัดการที่ว่าเราไม่ได้เน้นไอ้พวกเคมีอะไรมากใช่ไหมอาจจะทำให้ว่าทุเรียนที่นี้คุณภาพอาจจะว่าไม่ค่อยเหมือนไอ้ทุเรียนที่อื่น เพราะว่าทุเรียนที่นี่ตัดแก่จัดไม่ ใช้ยาเร่งให้มันสุกหรือปล่อยมันสุกตามธรรมชาติ พอเราเข้าปากเนี่ยมันจะมีความหวานหอม มันจะมีความกลมกล่อมในตัวมันเอง ก็เหมือนลูกเนี่ยผิวมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันจะมีความแห้งความอะไรพวกนี้ ซึ่งถ้าทุเรียนยังไม่ได้อายุมันผิวมันจะใสตึง
ลักษณะเด่นของทุเรียนป่าละอูนะคะ ก็คือรูปทรงผลเป็นวงรีบริเวณด้านใต้ผลแหลม ขนาดผลจะมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 1.5 กิโลกรัม ไปจนถึง 5 กิโลกรัมค่ะ เปลือกนะคะมีสีเขียวปนน้ำตาล ปลายหนามแหลมคมมาก ร่องพูชัดเจน ก้านคั่วค่อนข้างใหญ่สีน้ำตาล เนื้อทุเรียนเป็นสีเหลืองอ่อน เนื้อหนาเนียนละเอียด มีกลิ่นอ่อน รสชาติหวานมัน เมล็ดลีบ ทำให้รู้สึกว่ามีเนื้อหนาได้ปริมาณเนื้อเยอะขึ้นค่ะ ส่วนสภาพภูมิอากาศที่ป่าละอูนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ทางด้านใต้ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นป่าดิบชื้น ฝนตกชุก น้ำขังไม่นาน อากาศเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นปัจจัยที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการปลูกผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนป่าละอูค่ะ
เมื่อก่อนทุเรียนที่นี่ไม่กี่ตังค์แล้วครับกิโลนึงพอได้ GI มีการประกาศตูมออกมาเนี่ยว่า คุณภาพเป็นอย่างนั้นนะครับรสชาติเป็นอย่างนี้นะครับแหล่งเพาะปลูกมีความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ครับทำให้ ขยับ ตัวเองขึ้นขยับราคาขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของ GI นะครับ เราจะนำ GI ไปสู่คุณภาพเนี่ยถ้าเราไม่บำรุง ต่อให้พื้นที่ดียังไงไปไม่รอด มันเป็นสิ่งสำคัญถามว่าทุเรียนทั่วประเทศเนี่ยอร่อยไหมอร่อยทั่วประเทศครับยืนยันว่าถ้าเราตัดแก่ ไม่มีสิ่งเจือปนเข้ามาอร่อยทั้งหมดแต่ อยู่ที่พื้นที่ตามที่เรียนไปแล้วนะครับว่าพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญครับ
ส่งขายตอนนี้ก็ส่งขายทำห้าง บูพอร์ตห้างมาร์เก็ตนะสองที่แล้วก็ ส่งขายทำงานที่ว่างานกระทรวงนะครับแล้วก็ส่งแม่ค้ามารับในส่วนเลยครับแล้วผลผลิตเราก็ดีครับแล้วก็ ตอบรับไปดีครับลูกค้าแล้วก็พ่อค้าด้วยครับ ส่งเสริมก็มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับเราขายราคาแพงขึ้นครับ แล้วคนก็นิยมกินว่า เขาว่ามันการันตีให้แล้วอ่ะ GI นี่คือเป็นของดีของเกรดพรีเมียมนะครับ ถ้าขายดีขึ้นครับ ออเดอร์ก็ลูกค้า ไม่พอขายครับทั้งปีครับ
ความเป็นในทุเรียนหมอนทองเนี่ย ถ้าไปดูมันพันเหมือนกันทั้งประเทศ <laughs> ไม่แตกต่างมันแตกต่างกันอยู่ที่แหล่งที่ปลูกกันนั่นเองว่าปลูกที่ไหน และรสชาติเป็นยังไงนะครับ แต่ที่ปลูกที่ป่าละอูเนี่ยมันมีความอร่อยของมัน ทุเรียนเนี่ยถ้าจะปลูกให้อร่อย ทางวิชาการเนี่ย ริมเขาตะนาวศรีเนี่ยปลูกได้นะครับ แล้วก็ที่ป่าละอูเนี่ยได้ปลูกได้ดีกว่าที่อื่นเพราะว่ามันมีน้ำ น้ำตกป่าละอูนี่ไหลแรงแล้วก็มีน้ำตลอดปี เป็นน้ำตกที่มันสวยงามนะครับซึ่ง นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยรู้จักสามารถที่จะขึ้นไปเที่ยวได้ ห่างจากหัวหินได้ประมาณสัก70 กว่ากิโลตัวนี้นะ ขึ้นไปเที่ยวได้แล้วก็บางทีก็มีช้างออกมา มีช้างออกมาให้ชมก็ระวังเขานิดนึงนะเพราะว่า เขาเป็นสัตว์ป่านะ บางทีก็ออกมากินในทุเรียนป่าละอูนะ แต่ว่าในความเป็นป่าละอูกันเนี่ยตอนนี้ก็มันก็ติดตลาดละ คำว่าถ้ามีคำว่าป่าละอูเป็น เนี่ยทุกคนก็จะมีความมั่นใจในรสชาติของมันนะ
คือณวันนี้นะผมดีใจว่า หน่วยภาครัฐหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาดูแลมากพัฒนากันมาหมดแต่ว่าพอมา GI เนี่ย GI ก็เหมือนกับคนมาพิสูจน์ให้เราเห็นว่าของดีต้องเป็นอย่างนี้ นี่แหละครับถึงจะไปได้
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่อีกหนึ่งสินค้า GI นั่นก็คือลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยออกผลผลิตแล้วก็ป้อนเข้าสู่ตลาด เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่เราจะได้ทานผลผลิตลิ้นจี่เกรดพรีเมียมกันเลยค่ะ ทั้งหมดก็คือรายการ Innolife ในสัปดาห์นี้ พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 13:30 น.ถึง 13:55 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ